สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ก็จะขอพาคุณผู้ชมไปทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกอยู่มีความสวยงาม ได้มาแบบฟรีๆค่ะ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท จะมีวิธีอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ปกติแล้วต้นไม้จะใช้แสงแดดมาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโต แล้วก็แข็งแรงนะคะ โดยความเข้มแล้วก็ความแรงของแสงแดดในฤดูร้อน เขาก็จะมีมากกว่าในฤดูหนาว และแสงแดดในตอนบ่ายจะแรงกว่าตอนเช้า ซึ่งแสงแดดที่มีความแรงมากหรือว่าแรงน้อยเนี่ยก็จะมีผลต่อต้นไม้ที่เราปลูกเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากเมื่อเวลาแสงแดดส่องกระทบที่ใบของต้นไม้ ใบไม้เขาก็จะดูดแสงไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการสะท้อนกลับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอมให้แสงทะลุผ่านไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใบไม้ที่มีลักษณะบางหรือว่าอ่อนนุ่ม ก็จะเกิดอาการใบไหม้หรือว่าเหี่ยวเฉาได้ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ที่จะไม่ให้ต้นไม้ที่มีลักษณะที่ว่านี้ ได้รับแสงแดดแรงๆ หรือว่าโดนแสงแดดตรงๆ เพราะแสงแดดที่แรงมากเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ของเรา ต้นไม้บางชนิดชอบแดดตลอดวัน บางชนิดชอบแดดครึ่งวัน แต่ว่าจะเป็นแดดครึ่งวันตอนเช้า หรือว่าครึ่งวันตอนบ่าย ก็ต้องดูความชอบของต้นไม้แต่ละชนิดด้วยนะคะ แต่สำหรับต้นไม้ที่มีใบบอบบาง หรือว่าต้นไม้ประเภทที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ ปานิสานำออกมารับวิตามินดีจากแสงแดด เขาชอบแดดอ่อนๆในช่วงเช้าค่ะ โดยช่วงเวลาที่เป็นนาทีทองของชีวิตของต้นไม้เหล่านี้ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง ถึง แปดโมงครึ่งตอนเช้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงทองหรือ หกสิบ นาทีทองของต้นไม้เลยก็ว่าได้ค่ะ ต้นไม้ที่เราจะนำมารับวิตามินดีจากแสงแดด เป็นช่วงเวลาที่ซอฟต์ละมุนละไม ซึ่งต้นไม้เขาชอบมาก ใบจะไม่มีอาการไหม้หรือเหี่ยวเฉาเลยค่ะ ต้นไม้จะได้รับวิตามินดีที่เป็นประโยชน์ต่อพืช แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ ในขบวนการสังเคราะห์แสงที่ช่วยให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโต ช่วย เอ่อ ทำให้ เอ่อ เซลล์ของเขามีการแบ่งเซลล์มากขึ้น แล้วก็เป็นการพัฒนาเซลล์ ช่วยชะลอความเหี่ยวให้กับต้นไม้ รวมไปถึงมีภูมิต้านทาน แล้วก็มีความสดชื่นให้กับต้นไม้ นอกจากนี้ยังทำให้ต้นไม้แข็งแรง สวยสดใส แบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทที่จะต้องเสียไป เพราะหาซื้อแสงแดดแต่อย่างใดเลยค่ะ เวลา หกสิบ นาทีทองหรือ หนึ่ง ชั่วโมงทองของต้นไม้ ช่วง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนเช้านั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากค่ะ ถ้าหากเลยเวลาช่วงนี้ไป อุณหภูมิของแสงแดดในตอนเช้าก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละนิด ซึ่งต้นไม้ที่ได้รับแสงแดดในช่วงเช้า ก็จะมีการปรับตัวแล้วก็ปรับสภาพได้ดีกว่าการรับแสงแดดในช่วงบ่ายนะคะ โดยอากาศจะร้อนอบอ้าวจนถึงร้อนมาก เพราะว่าในช่วงบ่ายเขาจะมีอุณหภูมิสะสมมาแล้ว ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งบางท่านที่เคยลืมย้ายกระถางเข้ามาตอนแดดจัดร้อนๆ ต้นไม้ก็จะมีอาการใบไหม้แล้วก็เหี่ยวเฉาทันตาเห็นเลยค่ะ รู้แบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมช่วงเวลานาทีทองที่จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยได้ในแบบราคาศูนย์บาทนะคะ และสามารถนำไปทำให้กับต้นไม้แสนรักของเราได้ในทุกๆวันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ